Happy birthday. Happy birthday to you.
เก็บตกภาพบรรยากาศใจฟูใจฟูกับงานเลี้ยงปาร์ตี้ปีใหม่ของบริษัทของทีม cullenhateberry กันนะคะ อยากจะบอกว่าอบอุ่นและใจฟูสุดๆไปเลย happy มากวงเล็บต้องเสียงพี่จองเท่านั้นนะคะ happy ทั้งด้อมใจฟูและก็ทีม cullenhateberry ค่ะ ซึ่งงานปีใหม่ในครั้งนี้นะคะ ก็จัดขึ้นบนเรืออย่างที่ทุกคนทราบนะคะ ทุกคนค่ะ และพิเศษสุดๆไปเลยนะคะ กับการ pre-birthday ให้กับพี่จองค่ะทุกคน เพราะว่าวันเกิดจริงๆของพี่จองนั้นนะคะ ก็คือวันที่ 20 มกราคม แต่ว่า ในวันที่จัดงานปีใหม่นี้นะคะ ก็คือวันที่ 17 นะคะทุกคนค่ะ แต่ก็มีการนำเค้กมาเซอร์ไพรส์พี่จองแบบเบาๆนะคะ ทุกคนค่ะ
Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
อยากให้ทุกคนมาร่วมอวยพรวันคล้ายวันเกิดให้กับพี่จองกันนะคะทุกคนค่ะ ผู้ชายสุดอบอุ่นนะคะ ที่ดูแลหัวใจของด้อมใจฟูและก็ดูแลน้องๆในทีมได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ แอดขอให้พี่จองนะคะ มีความสุขมากๆ ใจฟูใจฟูอย่างนี้ตลอดไปนะคะ แล้วก็อยู่เป็นที่รักของด้อมไปนานๆยาวๆตลอดไปเลยนะคะสำหรับใครที่รอการอัปเดตจากคัลแลนและก็น้องแดนนะคะ ก็คือมาแล้วล่ะค่ะทุกคน ซึ่งน้องแดนก็เลือกลงรูปภาพนี้นะคะ ทุกคนค่ะ สวยมากค่ะ อบอุ่นสุดๆไปเลยแม้จะมีแค่2คนนะคะ น้องแดนเลือกลงรูปนี้พร้อมกับอีโมจิรูปหัวใจสีแดงค่ะ ในส่วนของเต้าคัลแลนนะคะ ทุกคนค่ะ ก็จะลงรูปภาพนี้นะคะ พร้อมกับอีโมจิหัวเราะจนน้ำตาไหลเลยล่ะค่ะ น่าจะแฮปปี้สุดๆ แล้วก็สนุกสุดๆเลยนะบนเรือ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ จองครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมอันนี้เป็นใครครับคนนี้
พี่จูดี้สวัสดี
สวัสดีครับ
คนสวยที่สุด
สวยที่สุด เอ้ ดีใจที่ได้เจอครับ
อ๋อจริงๆครับที่ได้พบครับ
ครับ ครับ
มาช้าแต่ก็ยังมานะคะสำหรับการอัปเดตจากคัลแลนและก็น้องแดนค่ะ และต้องขอขอบคุณนะคะ คุณดีเจนะคะที่ไปเปิดเพลงบนเรือในงานนี้ด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ ซึ่งถ้าไม่มีคุณดีเจนะคะที่ถ่ายภาพแล้วก็มาอัปเดตเนี่ยนะ พวกเราชาวด้อมใจฟูก็คงจะไม่ได้เห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักแบบนี้อย่างแน่นอนเลยล่ะค่ะ
โอ้ยสวยที่สุดเลยเนี่ยโอ้โห อันนี้แต่งตัว
วันนี้ทำงานกับลูกกับผัวนะคะ ลูกเพ้นกับผัวแค่